อันขอศาสตร์จักผืนหนึ่งเด้อค่ะ ใจเย็นๆเด้ออายเด้อ มันสิโศกห่านเด้อนั่น อะขอศาสตร์น้ำเนเด้อค่ะละกะลูบลูบผู้ไหว้ชนน้ำเนาะ ลูบทายผู้ไหว้ชนอะค่ะมาแล้ว อันมาเด้อพี่น้องบัดนี้ กาญจนาสิขอเป่าประกาศไปยังญาติสนิทมิตรสหาย ผู้เคยอยู่เคยกินข้าวห่วมป่าห่วมผ้า กับพ่อใหญ่ท่องดีท่องแสงเฮา กับพ่อใหญ่สมไส้บุษบาเฮาเนาะค่ะเนาะมากินมาทานน้ำกันมือนี้ค่ะผู้ละสิบบาทเศร้าบาท เป็นปัจจุปัจจัยใส่ข้างถุงเพื่อขอไทยขอถอนดวงวิญญาณของอีพ่อเฮามารับเอากองบุญกองกุศลเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อมากินมาท่านร่วมกันค่ะเพื่อเป็นปัจจุปัจจัยใส่ข้างถุงให้คุณพ่อเฮาเนาะเมื่อนี้ ค่ะคุณแม่ทิพย์เฮา ค่ะได้ทำบุญไปหาทรงพลาไปหอดคุณพ่อท้องดีท้องแสง พร้อมด้วยพ่อสมชายบุษบา ค่ะนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพิ่นจังว่าทำความดีเมื่อใดเหมือนได้แก้วใจผ่องแผ้วเบิกบานสมานสีเป็นสุดเทเมื่อเราสร้างคุณความดี ชั่วชีวี ให้ตั้งมั่นนิรันดร ตายไปแล้วซื้อก็ยังปรากฏ หยดก็ยังลือซ่า ค่ะจังว่าเมื่อนี้คุณแม่เฮาได้ส่งบุญไปหาส่งพลาไปหอดกาญจนาโพสีก็ขอเป็นตัวแทนขอไทยขอทนค่ะดวงวิญญาณของคุณพ่อเฮาให้มารับเอากองบุญกองกุศลสนีเนี่ยเด้อ แล้วว่าดวงวิญญาณผู้ที่ตายไปนั้น สิไปตกอยู่ห้อง เขตทินบาทางใด เดโน พ่อท้องดีของเฮาเอ๋ย พ่อสมใจของเฮาเอ๋ย ละยามป้าตกคนลง เจ้าสิไปอยู่สน อาศัยมน บอนจังใด และส่วนลูกเต้านี่นะ มีแต่ห้องห้ำให้ คือทอดจมบ่าน้ำลาย ลอตามสายหัว นา ได้กูขาน้ำเจ้า ลายามลูกหาพักเอา น้ำตาไหล อยู่ยาวยาว โอ้ยสมเอาอาพี่น้อง ได้ห้องว่าจมหา พ่อเอ๋ยพ่อ ลออยู่ภูกำพาดงป่าอันแสนไกล ขอให้มีแนวไป กระซิบพ่อให้เราหัว อยู่ในพ่ออยู่ในธรรม เธอรักกำลำบากหากบ่ทันได้ พุ่น ยังบนกลัว พวกหมู่ เวน ขอให้ดวงวิญญาณพอหลีกเวน เหินห่างกลับมา สา สาธุเด้อ เทพบุตรเทพดาผู้เพิ่นมีตาทิพย์ อยู่ใสให้น้ำพอ และขอให้เทวทาน นำวิญญาณ มาขึ้นส่ง ก่อนเด้อ ให้มาความอยู่ในวง มาความลูกความเต้า มาความพี่น้องเจ้า ในคืนนี้ได้แต่ง ทาน มาเด้อพ่อเด้อ ค่ะคุณพ่อทองดีทองแสง คุณพ่อสมชัยบุษบา ค่ะ ตอนนี้ กองบุญตั้งอยู่ณบ้านเลขที่หนึ่งร้อยสิบห้า หมู่หกบ้านลักปาย ตำบลโพนงามอำเภอบุญทริกจังหวัดอุบลราชธานี มีของหวานของสม ขนมจีนว่าสินตอน เด้อพ่อเด้อ มีเสทอนและหมอนลาย มีหมอนขีดหมอนได้ แพ้ไล่ลายหาสรอง มีทั้งเสือและสุง มีให้เจ้าคู่สุเนียว รับกองบุญสนนี้แล้วจังไปเกิดไปขาน รับกองบุญ ส่วนนี้แล้วจังไปเกิดไปขาน ไปวิมานเมืองเมน บอนแดนสวรรค์ป่า อย่ามีโรคไข้ อย่ามีเจ็บอย่ามีตาย อย่ามีท้ออย่ามีแก่ เด้อพ่อเด้อ รับกองบุญก่อนเด้อพ่อ พวกลูกหลานได้อุทิศให้เจ้า เอาแล้วกะจังไป หนีให้ไกลไปให้พ้นจากเมืองคน พ่ออย่าได้ว่ามาผ่าน โลกมนุษย์สงสาร มีแต่ขอดมีแต่เขียว สิงเยียงเจ้าแข็งดี และในเมืองคนมีแต่กิน กาเป็นหนี้ สองแนวเป็นตา นาย ไปอยู่บอนสำบาย บนปราสาทนอกเก่าสัน สวรรค์ป่า อย่าหวังหลัง ว่าได้นอ โอ้ย ละนา เห็นแสงไป ผู้ตะไล นั้นดังล้าน นี่คือวันส่งวิญญาณ ให้ไกลแสน ขอดวงวิญญาณพ่อทองดีทองแสง พ่อสมชายบุษบา สู่สวรรค์ชั้น เมืองแม น อย่าครอนแคลน จงสุขล้น บนวิมาน ด้วยเงินทองกองบุญนี้ คุณแม่ทิพย์พร้อมด้วยลูกและหลานได้อุทิศให้ มีหลายหลากมากมาย ให้ไปถึง ขอดวงวิญญาณของพ่อ สู่สวรรค์ ชนะ ดาวดึงส์ อย่าคำนึง จงสุขล้น ทุกราตรี และให้ไปดีเด้อดวงวิญญาณเจ้า เอากองบุญลูกอยู่ทรง สมประสงค์ ในทุกด้านวิญญาณเจ้า อย่าหวังหลัง วิญญาณเจ้า สู่ สวรรค์ ว่าเดโน โอ้ ยโอ้ ละนา สาธุเด้อ คุณทองดีทองแสง คุณพ่อสมชัยบุษบา หากว่าตอนนี้ ดวงวิญญาณของอีพ่ออยู่ในบ่อนห่วงความถูกข์กะขอให้พ่อพ้นจากทุกข์ซะเด้อ หากว่าตอนนี้ ดวงวิญญาณอยู่ในบ่อนความสุขกะขอให้พ่อมีแต่สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป บ่อนใดสุขให้พ่อไปอยู่แสนปี บ่อนใดถูกครึ่งนาทีอย่าไปไกล มืออื่นเศร้า ตอนตักบาตรจังหัน ให้พระสงฆ์สังโฆเพิ่นทรงพรเนอตอนท้าย ขอให้วิญญาณเจ้าผู้ตายไปให้หูเมือโมทนาอ่อนน้อมเอาทอนอย่าสุลืมเด้อพ่อเด้อ เมื่อนี้ลูกหลานน้องนุ่ง ค่ะอย่าสนิทมิตรสหายได้มากินมาทานนำคุณพ่อของเฮา ค่ะท่านผู้ละยี่สิบบาทผู้ละห้าสิบบาท ผู้ละร้อยบาท ท่านให้อีพอแล้วก็ขอให้ไหลขึ้นหาลูกหาหลานคือเก่า ค่ะให้ทำมาค้าขึ้น ให้มีแต่ความสุขความเจริญรำรำรวยรวยโยโย่ยิ่งยิ่งขึ้นไปเด้อ
นี่ละแม่เจ้าภาพ
ขอบคุณหลายๆค่ะ กับคุณแม่ทิพย์เจ้าภาพใหญ่ใจดีเฮาค่ะเงินเงินตัวนี้การจะนากะสีมอบถวายสมทบทุนน้ำอีแม่คือกันเนาะแม่จ๋าเนาะค่ะอาช่วงนี้การจะนาอยากให้ทีมงานเจ้าภาพนับเบิง ว่าเงินพี่น้องมากินมาทานน้ำได้ยอดเท่าใด เงินทุกบาททุกสตางค์ให้อีแม่ใส่ซองขาวถวายวัดเด้อแม่เด้อค่ะต่อยอดให้เพิ่นสร้างกุฏิสร้างวัดว่าอารามหรือว่าสิสร้างห้องน้ำห้องใน แล้วแต่เพิ่นสิพิจารณานับให้อีหลาแน่ไอแหล่นับให้อีหลาแน่ว่าเงินเป็นยอดเท่าใดเนาะบัดทาอีพ่อท้องดีเฮาพ่อสมชายเฮาเพิ่นเพิ่นรู้ตนลูกรู้ตนหลานค่ะเพิ่นปวดลูกปวดหลานบัดทาวันสี่สามสิบสิมานี่เพิ่นให้ตัวดีเนาะไอเนาะ นี่ละเด้อพี่น้อง เพิ่นจังว่าทำความดีเมื่อใดเหมือนได้แก้ว ใจผ่องแผ้วเบิกบานสมานสี เป็นสุขแท้เมื่อเราสร้างคุณความดี ชั่วชีวี ให้ตั้งมั่นนิรันดร ค่ะเปรียบคือกันกับพ่อใหญ่เฮาตายไปแล้วซื้อก็ยังปรากฏหยดก็ยังลือซ่าเนาะแม่เนาะค่ะ นี่ละพี่น้องเพิ่นจังว่าบุญบุญนี่บ่มีไผปันแจกบ่ฮอนแยกออกได้คือไม่เจ้าภาคกลาง คือจังเฮากินเขาเฮากินเฮากะอิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขานั่นผู้บ่กิน เมื่อนี้เพื่อเป็นเกียรติกับทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจดี เพื่อเป็นเกียรติกับเจ้าภาพเจ้าการเจ้างานขอบคุณคุณแม่ที่เผาค่ะขอบคุณไอเล ขอบคุณพ่อลุงเหลือมผู้ประสานงานผู้ติดต่อการต่องานเอาช่วงนี้เพื่อเป็นเกียรติให้เจ้าภาพใหญ่ใจดีขอเสียงประมือสวัสดให้ทีมงานเจ้าภาพแน่ค่ะ ขอให้เจ้าภาพจงเจริญจงเจริญจงเจริญเด้อแม่เด้อท่านเบิดหมื่นให้ไหลขึ้นเป็นแสนท่านเบิดแสนให้ไหลขึ้นเป็นล้านเหตุกิจการงานอันใดมีแต่ความเจริญ รำรำรวยรวยหุงเฮืองเหลืองเหลื่อมเด้อไอแหล่เด้อเด้อแม่ทิพย์เด้อสาธุ ค่ะยอดตัวเลขออกมางามงามพี่น้อง ลองเสียงเบิ่งเด้อแต่ว่ากะอย่าเสียงหลายเสียงพอหอมปากหอมคอ ยอดเงินปัจจุปัจจัยที่พี่น้องมากินมาทานนำคุณพ่อทองดีเฮาคุณพ่อสมชายเฮาเป็นยอด แปดร้อยสามสิบห้าบาทเนาะไอเนาะ โอ้ยขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้อง ค่ะทุกทนหนาเบื้อสุขุสุขุนเมื่อนี้หูสึกว่าเป็นบุญใหญ่ค่ะคนมาห่วมบุญห่วมกันห่วมงานกันหลายหลายบางหันอันบ่แห้งปานไหนดอกมักลาโยกกันซื่อๆหน่อยๆเพิ่นว่าคนบ่ตีกันหมอลำบ่ม่วนตัวเนาะไอแหล่เนาะ <laughs> ค่ะ ผ่านพ้นไปแล้วนะคะเป็นช่วงพิธีการเนาะ ลำทรงดวงวิญญาณ กาญจนากดีอกดีใจหลายหลายได้พี่น้อง ค่ะเพิ่นว่าสิบปีลำเศร้าปีลำจังเห็นกว่างมายามมัง เขาขึ้นเราจังเห็นเจ้าว่าเทือเดียวดอกกระเจียวจนว่าแหล่จังถือแพร่ดอกมาใหม่